สุดยอดเกจิ หลวงปู่ทอง ศิษย์น้องสมเด็จโต เสกอะไรขลังทุกอย่าง ประวัติหลวงปู่ทอง วัดราชโยธา ลาดบัวขาว กรุงเทพ หลวงปู่ทอง อายนะ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ตรงกับปลายรัชสมัยที่สอง เป็นบุตรของนายฮวดแซ่หลิม ชาวจีนฮกเกี้ยน มารดาเป็นชาวมอญ ต่อมาท่านได้อุปสมบท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ได้อุปสมบท ณ วัดเงินบางพรม ตลิ่งชัน โดยมีท่านเจ้าขุนวินัยกิจจารีเถระ ผู้ อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่สอง ของวัดเงินบางพรม เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาตามภาษามคธว่า อายนะ หลังจากอุปสมบทมา ได้พำนักจำพรรษา ณ วัดแห่งนั้น เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และคอยอุปถากพระอุปัชฌาย์ของท่าน ภายหลังได้ธุดงควัตรเพื่อแสวงหาโมกขธรรม เมื่อพระราชโยธาก่อสร้างวัดราชโยธาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ได้นิมนต์ท่านให้มาเป็นเจ้าอาวาส ท่านจึงเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดราชโยธา ท่านเป็นยอดพระเกจิที่เก่งมากๆในสมัยก่อน โดยท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีอาจารย์ร่วมสำนักเดียวกัน คือหลวงปู่แสง วัดมณีชนขันธ์ จังหวัดลพบุรี ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันอีกท่าน คือหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัน นอกจากนี้ สหายของหลวงปู่ทองที่ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ เพื่อแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ และวิชาอาคมต่างๆ ก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร หลวงปู่สุข วัดป่าของมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงปู่พริ้ง วัดบางประกอก หลวงปู่ภู วัดอิน หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง หลวงปู่แช่ม วัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต ท่านเจ้ามา วัดสามปลื้ม หลวงปู่ปั้น วัดเงิน ตลิ่งชัน ส่วนลูกศิษย์ของหลวงปู่ทอง ก็มีหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่าน เพราะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้เอง และตอนที่หลวงปู่เผือกสร้างพระ หลวงปู่ทองก็ยังมอบผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งท่านแบ่งมาจากสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ศิษย์พี่ของท่าน ให้หลวงปู่เผือกไปสร้างพระด้วย นอกจากนี้ ยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่าน ที่มาขอเรียนวิชาเพิ่มเติมจากหลวงปู่ทอง เช่น หลวงปู่เหลือ วัดสาวชะโงก ฉะเชิงเทรา หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดอยุธยา หลวงปู่คง วัดบางกระพร้อม จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงปู่จาด วัดบางกระเบา ปราจีนบุรี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ หลวงพ่อคล้าย วัดสวนขัน นครศรีธรรมราช หลวงพ่อทองอยู่ วัดใหม่หนองพระองค์ สมุทรสาคร หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง ภูเก็ต หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ชลบุรี และศิษย์ที่เป็นฆราวาส เช่น อาจารย์แก้วคำวิบูลย์ บวชเป็นพระแล้ว ต่อมาสึกเป็นฆราวาส อาจารย์แถวกรเดช อาจารย์เจ๊ก สำนักสามแยกไฟฉาย อาจารย์เที่ยง น่วมมานา สำนักบ้านมีดี ในสมัยก่อน หลวงปู่ทองท่านเป็นพระอาวุโสสูง และทรงไว้ซึ่งวิทยาคมแก่กล้า ดังนั้น ไม่ว่าใครก็ล้วนมาขอเรียนวิชาต่างๆจากท่าน สำหรับพระเครื่อง วัตถุมงคลต่างๆ หลวงปู่ทองก็สร้างเอาไว้พอสมควร เนื่องจากลูกศิษย์นั้นศรัทธาท่านมาก เลยขอให้ท่านสร้าง และให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ เช่นลูกอมชานหมาก หมากทุย ไข่นกคุ้ม ตะกรุดฝาบาท ผ้ายันเขียนมือ เสื้อยัน พระเนื้อดินผง หลังยันตรีนิสิงเห พิมพ์สมเด็จ พิมพ์ต่างๆ วงเล็บ ยุคต้น รศหนึ่งหนึ่งสอง หรือประมาณพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สามสิบเก้า พระเหนือเมฆพลัด พิมพ์ต่างๆ ยุคกลาง ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ พระเนื้อดินพิมพ์ หลวงพ่อโต พิมพ์นางพญา พิมพ์ปิดตายันรอบ พิมพ์ปิดตาเม็ดขนุน พิมพ์ลีลา ประมาณปียุคปลาย พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเหรียญยอดนิยม อย่างเหรียญหน้าลอย พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญหน้าจม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งอาจารย์แก้วคำวิบูลย์ได้จัดสร้าง วัตถุมงคลรุ่นต่างๆปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นกัน เพราะหายากมาก คนรุ่นนั้นต่างเก็บไว้ใช้กันหมด ที่เราพอจะได้เห็นกันบ้าง ก็คือสมเด็จเขียวเหนียวจริง หรือสมเด็จกรุบึงพญาสุเรน ซึ่งท่านปลุกเสกให้ แม้ตอนสงครามอินโดจีน พระยาพหลพลพยุหเสนา อดีตนายกรัฐมนตรี ก็ยังได้นิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบินไปโปรยทรายเสก รอบวัดพระแก้ว และสนามหลวง รวมทั้งบริเวณใกล้เคียง เพื่อให้คุ้มครอง มิให้มีอันตรายจากการระเบิดของข้าศึก และยังได้ขอร้องให้ท่าน สร้างเสื้อยันเพื่อแจกทหารไปใช้ในสงคราม ซึ่งเสื้อยันนี้ มีกิตติศัพท์เลื่องลือกันมากว่าแคล้วคลาด ยิงไม่ถูก หรือโดนยิงแล้วก็ไม่เป็นอะไร บางคนโดนยิงล้มลง ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จนได้รับฉายาว่า ทหารไทยเป็นทหารผี ซึ่งตอนนั้น เสื้อยันที่ท่านสร้าง จะจานเขียนด้วยดินสอดำ ท่านเองทำให้ไม่ทัน จึงได้ขอให้พระอาจารย์อีกห้าท่านมาร่วมสร้างด้วย คือหนึ่ง หลวงปู่แช่มวัดตากล้อง นครปฐม หลวงปู่คงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยา หลวงปู่จาดวัดบางกระเบา ปราจีนบุรี หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สมุทรปราการ หลวงปู่ทอง ท่านเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านมีอภิญญาจิต และปาฏิหาริย์มากมาย แม้แต่คนจะถ่ายรูปท่าน ก็ยังถ่ายไม่ติดเลยครับ ทำให้ปัจจุบัน จึงไม่ค่อยมีรูปท่าน และที่เห็นกันมีเพียงรูปเดียวที่ชัดที่สุด ก็คือรูปที่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ร่วมกันไปอ้อนวอนขอถ่ายรูปท่าน ซึ่งเป็นรูปที่ท่านกำลังลงบันไดไปฉันเพลเท่านั้น ส่วนรูปที่แอบถ่ายตอนท่านฉันเพลนั้น ไม่ชัด ติดเป็นเงาๆเท่านั้น หลวงปู่ทอง ท่านมรณภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริรวมอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี นับเป็นยอดเกจิอาจารย์แห่งเมืองไทย ที่หาได้ยากยิ่งในปัจจุบันครับ